แฮนด์สะบัดไอ้เหี้ยเอ้ยสะบัดอย่างนี้เองอ๋อ ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stang Sport Bike นะครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางไป ตลาดพูนทรัพย์กันนะฮะ วันนี้เราได้นัดเพื่อนไว้ ตรง ปั๊มแถวแถว200 ปีนะฮะ เดี๋ยวเรารีบไปก่อนเดี๋ยวนะฮะเพราะว่าเพื่อนรอนานแล้ว วันนี้เราจะไป เปลี่ยนเจ้าของแฮนด์นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นของอะไรนะครับ
Okay.
วันนี้ก็ จะแปลกๆตาหน่อยนะฮะเพราะว่า วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 6:50 แล้วนะฮะ เราก็ ต้องรีบไปหน่อยนะฮะเพราะว่าตลาดพูนทรัพย์น่าจะปิดประมาณ2 ทุ่มครับผม เดี๋ยวตอนนี้ไปหาเพื่อนก่อนนะฮะ เห็นเพื่อนบอกว่าอยู่แถว เทศบาลนะฮะ เดี๋ยวเราหาเทศบาลก่อน อ๋อนี่ฮะเจอแล้วครับผม อ๋อ เพื่อนของผมนี่ก็จะเป็นคนเดียวกันกับที่ขับ Aerox 155นะฮะตอนนี้ก็ได้ออก Xmaax มาขับกับผมแล้วเรียบร้อยนะฮะไป ออกเดินทางกันเลยดีกว่า โอ้ ไปเดี๋ยวเราตามเพื่อนเราไปเลยนะฮะ อ๋อเพื่อนก็ได้โบกมือให้เรานำนะฮะ ไป
และระหว่างที่ผมขับ ก็เกิดเหตุการณ์ ที่ผมไม่คาดฝัน ผมก็ได้เกิดอาการแฮนด์สะบัดขึ้นมานะฮะ คุณต้องสังเกตดีๆนะฮะ ไอ้ตรงเส้นขาวๆนะฮะ มันเป็น ขั้นๆครับ ก็เลยทำให้ล้อสะบัดนะฮะ ก็เหตุการณ์นี้นะฮะ ก็เป็นความประมาทของผมเองนะฮะ ที่ขับรถไปเหยียบเส้นสีขาวนะฮะ ก็อยากจะให้เหตุการณ์นี้นะฮะ เป็นเหตุการณ์ที่เอาไว้เตือนสติทุกคนนะฮะ อย่าขับรถโดยประมาท เพราะอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อครับ
สะบัด สะบัด แฮนด์สะบัดไอ้เหี้ยเอ้ยสะบัดอย่างนี้เลย โอ้โห น้ำเลย อ๋อเมื่อกี้ก็ แฮนด์สะบัดนะโอ้ยครั้งแรกเลยนะฮะดีนะฮะที่แบบ ยังแบบเก่งมือได้นะฮะโอ้โห เฮ้ยใจนี่วู้ไปถึงตาตุ่มเลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยว ขับอย่างระมัดระวังกว่าเดิมแล้วนะฮะ ไม่ได้ละ
โหลดหน้ามาไฟแม่งต่ำเลย
อะไรนะ
ไฟมันต่ำเลยโหลดหน้ามา
ไฟต่ำ
ไฟ ไฟนั้นมันต่ำ
โหลดหน้ามาแล้วไฟต่ำอ่ะ
เออ
เอ้ยสะบัดแบบ
มันลื่นอ่ะ
ไม่ใช่มันเป็นขั้นขั้นขั้นไง มันเป็นอย่างเงี้ย ให้เป็นขาวๆอย่างเงี้ยแต่แม่งแบบเป็นขั้นขั้นขั้นล็อกไปอย่างเงี้ยโอ้โห ดียังคุมได้แม่งไปอย่างนี้เลยนะเมื่อกี้
เห็นเลยตูดต่ำ
เออ ไปฮะ ไป ข้างหน้านะฮะก็จะถึงตลาดพูนทรัพย์แล้วนะฮะอยู่ทางซ้ายมือนะฮะโอเคครับเดี๋ยว เราเดินทางเข้าตลาดก่อนนะฮะ ทางเข้าอยู่ทางไหนนะ แต่ไฟเบรก Xmaax นี่สว่างนะฮะโอ้โหสว่างตาแตก แสบตานะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยว ไปครับ นี่ก็จะเป็น ร้านของแต่งนะฮะ นี่ Xmaax จอดเต็มเลยนะฮะ อ๋อ เดี๋ยวเราไปหาปลอกแฮนด์เราดีกว่า
จะจอดหรือจะวนไป
วนเดี๋ยวกูจะซื้อจะเปลี่ยนเนี่ยปลอกแฮนด์ โอเคฮะเดี๋ยวเรารอให้รถหายติดนะฮะ
โอ้โหนี่ว่ะ
เข้าเหรอ ร้านไหนอ่ะ
ออกแอปน่าจะเป็นร้านพวกเนี้ย เนี่ยร้านนี้ก็
<laughs> ก็เป็นน้องๆที่ เจอเมื่อกี้นะฮะ ที่ตอนขับรถติดไฟแดงนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจอดรถก่อนนะฮะ โอเคฮะ ลงรถ ปลอกแฮนด์นะครับ
ปอกแฮน
โนมิโน
จะเหลือแต่สีเขียวกับสีชมพูอ่ะ
โอ้ผมเอาอยากได้สีแดง
ต้องรอหลังสงกรานต์เนี่ย
โอเคฮะ ร้านเขาก็ ไม่มีนะ <laughs> ไม่มีสีที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวไปดูร้านอื่น
จำไม่ได้
เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้กันนะครับ มีปลอกแฮนด์ไหมฮะ มีแบบไหนบ้าง
มีอาราเต้แล้วก็โนแท้ครับ
เท่าไหร่ฮะ
อาราเต้อยู่680
ถ้าโดมิโน่ฮะ ขอดูโนมิโน่ฮะ
สีแดงสีน้ำเงินสีเขียว สีน้ำเงินสีเขียวสีแดงอะไรประมาณนี้ ได้สีอะไรบอกผมเดี๋ยวผมไปให้
อยากได้สีแดงครับ
ก็คือไส้ในเป็นสีแดงเลย
ครับ
Are you listening? Damn. Yeah.
ตอนนี้พี่เขาก็ได้ ถอดตุ้มไฟแฮนด์นะฮะของ เดิมนะฮะเพื่อไปถอดเจ้าปลอกแฮนด์มาใส่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการ อันนี้เป็นการอัดลมเข้าไปนะเพื่อให้ดึงออกมาง่ายๆนะฮะ นี่นะก็จะเป็น ปลอกแฮนด์ ตัวใหม่นะที่ จะ ใส่เข้าไปนะครับ ดูก่อนลม นี่คือขั้นตอนการใส่นะต้อง เอาลมนะฮะ เป่าเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันเข้าง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ นี่ฮะพี่เขาก็จะเอาลมเป่า พอลมเป่าปุ๊บเข้าฟึดเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันเลยนะฮะไป
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า ก็ นุ่มขึ้นครับผมว่านะ มันก็อาจจะดีกว่าของเดิมนะฮะ มีแดง แซมๆด้วยนะฮะ แล้วก็นี่ ผมเปลี่ยนตัวนี้เพิ่มไปด้วยนะฮะ เป็นน็อตครับผม เพราะว่าตัวนี้ผมใส่โปรโบมาใช่ไหม ก็อยากให้แบบมันมองลงมาแล้ว เป็นน็อตสีเดียวกันหมดนะฮะ แล้วก็จะมี ตรงนี้ฮะ หน่อยๆนะฮะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะฮะ นี่ครับ ก็รวมๆแล้วก็โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่ก่อนนะฮะ ปลอกแฮนด์เดิมนะฮะ ผมเปิดก่อน โอเคครับ อันนี้คือปลอกแฮนด์เดิมนะฮะ มันก็ถามว่านิ่มไหม มันก็นิ่มพอสมควรนะฮะ แต่ อันนี้มันจะ เกาะกว่านะครับ ก็สวยคนละแบบครับ โอเคครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ติดตั้งเจ้าปลอกแฮนด์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็มีพวกน็อต นิดๆหน่อยๆนะฮะ ติดเพิ่มนะครับ โอเคครับ
Okay.
เดี๋ยวตอนนี้เรา เดินทางกลับ คอนโดกันนะฮะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปฮะ เดี๋ยวเรา เดินทางกันนะฮะ นี่นะฮะ มอเตอร์ไซค์ก็ต้องออกทางนี้ครับ เดี๋ยวเรา ต้องชิดขวาเพื่อ ไปทางกลับรถนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับรถกันนะฮะ ก็ ต้อง ไม่ขับเร็วแล้วนะฮะ ก็จากสะบัดไปเมื่อกี้ก็ เสียววูบเลยนะฮะ เดี๋ยวเราให้ Xmaax ของเพื่อนเรานำดีกว่า โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องStang Sport Bike ด้วยนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ